เปิดอยู่ไม่เป็นไรเทียน
ใครไปพามัน
พ่อแม่
มันยาว
มาวะ
ลูกเลยอะ
ไปอันนี้แก้วใครแก้วเธอเหรอ
ใครจะเป็นคนไปเรียก
นี่
เฮ้ยไม่ใช่แก้วฉันมีหอกระดาษนี่
พ่อแม่ลูก
แก้วใครก็ไม่รู้ว่ะ
เดี๋ยวพ่อแม่ลูก
อากาศหนาวมากตอนนี้อยู่
อุ้ยเสื้อ
เออหนาวหนาว
ตาย
เนี่ยโคตรเย็นเลย
หนาวหนาว
ใช่นะพี่เรา
หนาวจริงหนาวจริงดูชุดดิ
กูขอน้ำ
พี่เราข้างนอกใช่ไหมคะพี่โคตรหนาวเลยอะบอกเลยพี่พี่เราดูข้างในดิ
ฟุบฟับฟุบฟับมาก ที่รักไปเรียกเหรอ เออไปเลยไปเลย
เราดูข้างใน อุ่นมากเลยอะเออคน
เออ
ทำไมไม่มึงนั่นแหละ
นอนนี่
เออหนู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 ไปกับที่รัก
มึงดีที่สุดแล้วไอ้เหี้ย
อย่าโดนตัว
โอเคแม่หนาว พ่อแม่ลูกหนาว
เนี่ยเตรียมถือนะ
แม่หนาวไหม
ไปที่รักไปเรียกกันหนู อย่าเพิ่งออกกันนะ อยู่ดูให้จบอย่าเพิ่งออกกันนะ
อาจจะเห็นภาพหนังสดก็ได้
เออเดี๋ยวมีหนังสดให้ดู อย่าเพิ่งออกกันนะ โอเคเปล่า มาตัวนี้มันเป็นมะเร็งแน่เลยที่เรานั่งฝันนะ
ทำไมฮะทำไมหนูรู้ได้ไง
หน้ามันปูดออกมาตรงนี้
จะบอกเขาทำไมเนี่ย
ไหน บอกว่าอย่าเพิ่งออกกันไง ทักหน่อยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหนาวมากจริงๆ แล้วอยู่บนเขาด้วยไงมัน
นี่หนาวนะ
มัน หนาวหนาวหนาวเลยอ่ะหนาวมากๆด้วย
เย็น
เฮ้ยมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่อ๋อมันอยู่ตรงนี้นี่หว่า
เอาลงทางนี้ได้
อุ้ย อย่าเพิ่งออกกันนะ เดี๋ยวเอาไปให้ดู บักเบียร์ บักเบียร์ บักเบียร์
ไปมาด้วย ไปมาด้วยไปเลยว่า เป้ไม่มาได้อะ ไปกูเลย
มาหนีมาหนี
เป้โอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ลุกมาแล้วมาหนีมาหนี
ไปกับเป้มาเร็ว ไปก่อน
มามา
มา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 ไปกันหนึ่งไปกันหนึ่ง
เร็วเร็วเร็ว
ไม่อย่างมือถือเราไปเหรอ
ถ้าไม่ออกมากูจะหันกล้องไปหามึงแล้วนะ มาหนี
ไปแป๊บนึงไปแป๊บนึงไปแป๊บนึง
ขึ้นไปเลย
มานี่มาทางนี้มาทางนี้
ไปอย่างมาเอาทางนี้
มาหยังน่ะ
ไม่หอได้ไง
มาผีมาผี
มันเหงากัน
เงากะ เดี๋ยวนะ กูเปิดไฟก่อน
มันไปได้ที่ไหนนะ
ไปได้อะ
ได้อีกอะ
หามาตั้งนี่ไง
อุ้ย มันใส่กางเกงขาสั้นโคตรเฟี้ยวเลยเหี้ย กูหนาวจะตายหายเหี้ย
ใส่เจ้าไหนมากันนี่
ไปกัน
มาใส่เจ้าไหนด้วย
ป๊าด
เหมือนกันนี่
ตบอยู่แหละ
อย่าเพิ่งออก
เดินเดินเดินอาบน้ำ
รอดูกันนะ
ตบแหละ ตบแหละ
ไม่ใช่เป้เลยจะออกไปเข้าเลยจะออกไปเข้า
เอ้ยมันใส่เสื้อผ้าครบอย่างนี้แสดงมันพวกอยู่
มันอ่ะเตรียมจะนอน
โอ้จะหนีมันนอนเลย้
โอ จะชิงกูนอนด้วยอีเบียร์เร็วมาก
ยักต่อ
อยู่คนเดียวมาได้
ยักต่อ พูดถึงความยอกแต่ยอกแน่นะ
ยอกไง
นอกคืออย่างเหรอ
ยอก
นั่นคืออย่างวะ
เฮ้ย ทักทายเป็นภาษาเหนือ
หืม
ภาษาเหนือทักทาย
สวัสดีเจ้า
เออเจ้า
ข้าเจ้าเป็นสาวลันเนอร์
เจีย
เห็นงั้นได้เห็นนี่ได้ดีที่ใส่ชุดเลยอะชุดกิโมโนนะ
เออ
เขาเขาเหมือนกัน
ไม่เอาเอา สวัสดีเจ้า
แล้วดูใส่กางเกงขาสั้นจ้า
จะเจียวเหี้ยบอด
ไอ้มันน่ะพี่ ไอ้มันน่ะหันนู่น หันไปนู่น
โอ้ตัวไหนกับใครปะ
โอ้
มีควันออกปากเลย ที่รักมือถือหนูที่โต๊ะ แฟด แป๊บนึงอย่าเพิ่งออกกันนะ เหนื่อย อยู่ปลายค่ะ ดูกางเกงอุบาทมากรีเบียน
โอ้ โอ้
แล้วเสียงอู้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 
โอ้
อู้
โอ้โอ้
ฮะ
โอ้โอ้ อะไรเนี่ย
อันนี้คือเสียงอะไร
หืม
อันนี้คือเสียงอะไร
ฮิปเฮะ
อันนี้คือเสียงอะไร
เสียง นี่เขาทำอะไรกันน่ะ
ก็ทำอะไรกัน
ไม่ใช่ละ
ช้าสองนาทีพี่เวียจะหลับแล้วนะจ๊ะ
อะไรอะไรเล่นเล่นเล่นเนี่ย
มาเนี่ย
เอา Happy birthday to you แล้วแล้ว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
อะไรวะ
มึงจะระแวงอะไรวันเกิดมึงกูเซอร์ไพรส์ย้อนหลังขอพรก่อนดิ
ขอแล้วไม่ได้ใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมึงไม่ตื่นเต้นอะไรเลยเหรอ
เอาอีกทีหนึ่งก็ได้ Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
อะไรวะ
อะไรวะ
เราแวงอะไรวะไม่รู้ไม่ร้องเราแวง
พี่เดียวเราไม่รู้อ่ะ
เด
Happy
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
ชีวิตโดนแกล้งอย่างเดียวเลยเหรอไปคิง
เขาวางไว้สวยๆไม่มีอะไรเอ เนี่ยแค่เนี้ยมันมีอะไรวะ
มึงอธิษฐานว่าอะไร
ไม่เคยมีอะไรอย่างเงี้ย
มึงไม่ตื่นเต้นไม่ตกใจไม่ขอบคุณไม่อะไรหน่อยเหรอ
ดูมือไม่เป็นไรเดี๋ยว
ตื่นเต้นอะตื่นเต้นแต่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเสือ
กางเกงสุดยอด
ผวาผวามากกว่านะฮะ
<laughs> ผวาอะไร
คือการแกล้งคนให้ได้บรรลุ
เฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
กูว่าแล้ว
อันตรายนะหน้าเวทีเนี่ยไปไปไป
เฮ้ยเสียใจว่ะอุตส่าห์แบบลองไปซื้อเค้กอุตส่าห์อ้างว่าไปเดินตลาดตลาดไอ้นู่นแล้วไปซื้อเค้กมาให้
เป็นประวัติศาสตร์ของกู
มึงรู้ไหมว่าเนี่ยทั้งปลายมีเค้ก
เห็นไข่อีแคทแล้วก็เห็นไข่เบียร์
ทั้งปลายอ่ะมีแค่เค้ก
เออ
ก้อนเดียว
ก้อนเดียว
เออมึงรู้ไหมว่าทางปลายเนี่ยพวกกูไปหาเค้กก้อนนี้กันมาเนี่ย
มึงไม่ขอบคุณกูเลยเหรอวะ
เออ
คนมาเดี๋ยวไปกินเก็บไปกินหวานกลางหวานเลยเนี่ย
เอาเทียนออกก่อน
เทียนอันเนี้ย
ว่ากำลังโดนแกล้งมันรู้อยู่แล้ว
เยี่ยม เออเออเนี่ยน่ารักว่ะ
ดูสภาพกางเกงมันดิ
ไม่มาสงสัยแล้วไงตอนแรกแม่จะอาบน้ำแล้วแสดงว่าอีนี่แกไปจะนอนเนี่ยแล้วมันแป้ยอมนะ
เออเนี่ย อาบน้ำแล้ว
ดูสภาพกางเกง
งงว่าทำไมแป้ไม่เปลี่ยน
แล้วคืออากาศหนาวมาก
ไม่แล้วตอนแรกแป้บอกแป้อยากอาบน้ำใช่ไหมแล้วมันงงว่ามันเปลี่ยนชุดแล้วทำไมแป้ไม่ยอมเปลี่ยนวะ
บรรลุการสูงสุดการไม่แกล้งแล้วตัวเอง
เดี๋ยวทำไมมึง ทำไมมึงระแวงอะไรขนาดนี้วะ
จริงๆระแวงจริงเนี่ยเพราะว่าโดนแกล้งมาบ่อยจริง
ใช่ไหม เขาเรียกว่าบรรลุที่สุด
ทำไม
แกล้งคือ
ชีวิตมึงโดนแกล้งมา
ทำไม
ใช่คือการไม่แกล้งแล้วกลัวเองนี่คือบรรลุแล้วเราบรรลุแล้วเราเราไม่ต้องแกล้งเลย
ตลอด เป็นโรค
อะไรเนี่ย
มีอะไรมีอะไรมีอะไรบ้าเปล่ากูเดินมาชมวิวไอ้เหี้ย
อันนี้ก็ ไม่ชอบ
ต่อไปทางนี้
ไม่ ไม่ชอบคนเข้าข้างหลังเลย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเออ ระแวงอะไรวะเนี่ย เอาครับต่อไป
เออมึงจะเดินวนไปไหนวะ เนี่ยคน happy birthday มึงเต็มเลยเบียร์
ครับ
ขอบคุณดิอ่ะมาขอบคุณก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณรู้สึกไงมั่ง
ดูแน่ดู
ไม่
ขอบคุณก่อน
ดูแน่
อะไรเนี่ย
พี่บอยมากกว่าไม่ใช่พี่
พี่บอยพี่บอยแพ้ไง
พี่บอย
อ่ะเดี๋ยวจะมีกิจกรรมต่อนะครับ
ต่อต่อต่อพี่บอยมาน้ำกำลัง
เบียร์ไปไหนเขาใส่ happy birthday มึงจะเดินหนีไปทำไม
ยังไม่ไป
ไม่เดี๋ยวจะมี
กินกันกินกันก่อน
เดี๋ยวจะมีกิจกรรมต่อ
เอากิจกรรมไอ้นี่ก่อน
บอยบักเก็ต
มึงเหลือให้พวกกูกินบ้างสิเค้กอะไปวางไว้ตรงโต๊ะ
อ๋ออ๋ออ๋อมีก้อนเดียวในรุ่น
มันเหลือก้อนเดียวในปลาย
ที่ ไอ้มันหาไม่ได้แล้วนะมึงเค้กก้อนเนี้ยไอ้สัตว์มีก้อนเดียวเลยนะ
อืม
เตี้ย
ปลายเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องแป๊บนึงเปลี่ยนเรื่องแป๊บนึง เมื่อกี้นะคะพนันกันว่า
บ้าปะเนี่ย ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้
มึงพูดไปเรื่อย
เมื่อกี้
มึงบ้าเนี่ย
เร็วเร็ว
ว่า
พี่บอยมาแพ้
เพื่อนกูอ่ะ
เฮียมึงดูน้อง
พี่บอยแพ้
มึงไม่มีความเป็น
เมื่อกี้
มึงไม่มีความเป็นผู้ใหญ่เลยเออ
กูไม่รู้อ่ะกูบอกว่าเพื่อนกูอ่ะต้องช่วยกูรับผิดชอบ
เมื่อกี้พนันกัน เมื่อกี้พนันเมื่อ
พี่บอยแพ้
ยันแค่กูบอกไปแล้วว่าเพื่อนกูอ่ะ
กี้พนันกันว่า เมื่อกี้พนันกันว่าถ้าเกิดพวกจ๋า
พวกเหี้ยเนี่ยต้องช่วยกูรับผิดชอบไอ้
ใช
ได้
สัตว์
่พี่บอ
ได้เดี๋ยวผม
กูบอก
ยแพ้
ผมเป็นคนลาดหัวให้ผม
ไปแล้วไอ้เหี้ย
พี่บอย
ลาดหัวให้
เออ
แพ้เมื่อกี้นี่
เออลาดอะไรครับ กูไปเอาผ้าเช็ดตัว
พี่บอยบอ
ไม่มึงต้องโดน
ใคร
กว่าแพ้แล้ว
ด้วย
เอาผ้าเช็ดตัว
ก็จะอาบ
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยพี่บอยไปกติกา
น้ำ
ไม่ได้
ดิ
น้ำแผล
ไม่กูไม่ยอม
เอา
ไม่ใช่ค่ะพี่ถูกต้องแล้วค่ะ
เบาๆไปกติกา ฟังก่อนฟังก่อน
พี่บอกว่าแพ้แล้วก็
ฟังก่อน วันนี้แซนแซนกับแคทแพ้ยังใส่ชุดฮองเฮาเลยนะเว้ย
เออ
ไอ้สัตว์ไม่ได้อันนี้
เออ ไม่ต้อง
ความเชื่อใจเว้ยกูเชื่อใจเพื่อน
ใช่แล้วค่ะพี่ใช่แล้ว
กูบอกแล้วมึงเชื่อ
กูว่า
กูไม่รู้
ใจผิดคน
มันต้อง
เออใช่แล้ว
ก็มึงเลือกเชื่อใจผิดคนมึงเลือกเชื่อใจแซน
อ้าวโอเค
กูบอกแล้วมึงเชื่อใจผิดคน
วันนี้กูจะยอมโดนคนเดียว
อ่
เออ
เออ
า
แล้วกูจะจำไว้ในใจเลยว่ากูเลือกเชื่อใจผิดคนตามที่เมียกูบอกตามคำสั่งเมียกูโอเคกูเชื่อใจผิดคนมึงจำไว้เลย
มึงพูดแล้วนะ
ได้แล้วได้แล้วพี่ได้แล้วได้
เออกูเชื่อใจผิด
ถอดเสื้อถอดเสื้อ
ถอดเสื้อถอดเสื้อ ถอดเสื้อถอดเสื้อค่ะพี่
ไอ้เหี้ยกูนะ
ถอดเสื้อกันหนาวก่อน
ไม่ใช่อะไร แล้วพรุ่งนี้ใครรับผิดชอบ
นำรอค่ะพี่ไม่ใช่นำเยนำรอครับ รอมาก
ถ้าพรุ่งนี้กูป่วยใครจะรับผิดชอบ
โอเคครับ
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรนะ
ไม่ถอดกางเกงกูไม่ไม่
ไม่ถอดไม่ถอด
อย่ายุ่งกูไอ้พวกมึงไอ้เหี้ย
กูถีบเลย
อ่ะ
เอากางเกง
ออกไป
ไม่ต้องค่ะพี่บอย
อันนั่งนั่งนั่ง
กูหนาวอ่ะ
เลยครับ หน้าเลยครับหน้าเลย
กูหนาว
น้ำไม่ค่อยเย็นนะคะพี่
กูแบบพวกมึง
เดี๋ยว
บอยเลยครับ
ไม่ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนหยุดหยุดหยุดทุกคนหยุดทุกคนเงียบก่อนแป๊บนึง
กูทำไม่ได้อย่ามายุ่งกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเงียบก่อนทุกคนหยุดก่อน อธิบายเดี๋ยวคุณโดนเรื่องอะไรครับอธิบายครับ
อ๋อเพราะผมเชื่อใจเพื่อ่นผม
ใช
ทำไมเชื่อใจว่าอะไร
ที่มันบอกว่า
พี่ได้ยินทุกคนเลยครับ
มันจะรีบกลับมากูก็กูก็รอไอ้เหี้ย
แป๊บนึงเงียบเงียบก่อนมึงเงียบก่อนมึงเงียบไปก่อน อธิบายก่อน
มึงให้กูอธิบายมึงจะใครถีบกู
เบาๆเบาๆเบาๆอธิบายก่อนเรื่องมันเป็นมายังไงใครยังไง
อะไรนะ เราเราเชื่อใจกูกูนานกูหนาวกูลาดเลยได้ไหม ไอ้สัตว์ มึงจะกูนั่งอธิบายอีกเหรอวะ มา
ตอนนี้กี่องศา
ไหนๆกูก็โดนละ
ไปอยู่
กู
แซนตอนนี้กี่องศา
ไปนู่นเลยครับพี่ไปนู่นเลยครับ
โอเคซิลิฟู
เบาๆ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 
เบาๆเบาๆค่ะพี่เบาๆ
ผิดที่กูไว้ใจจะตะคอกทำไมโอเค
ไปนู่นเลยครับ ไปนู่นเลยครับไปนู่นเลยครับหน้าเลยครับหน้าหน้า
เฮ้ยพี่ถอดกางเกงก่อนไหมใส่กางเกงในกับบ็อกเซอร์
ไม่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 
หน้า หน้าได้เลยครับหน้าเลยครับ
ไม่ไม่
ถอดกางเกงเหลือแต่บ็อกเซอร์
หน้าเลยครับถอดกางเกงเลยครับ
เออเหลือแต่บ็อกเซอร์
กูขี้เกียจซักกูขี้เกียจซัก
ไม่เอา
ถอดกางเกงเลยครับ
เหลือแต่บ็อกเซอร์
ถอดกางเกงเลยครับ
เอาของมีค่าออกจากกระเป๋าหมดตอนนี้กี่องศาแซนดูหน่อย
น่ากูหนาวเฮีย
ถอดกางเกงครับ
กูอยากได้ผ้า
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ไงผ้า
เออ
แป๊บนึงใจเย็นตอนนี้เท่าไหร่นะ
โอเค
กูหนาวไอ้เหี้ย
ตอนนี้กี่องศา
ไม่เอา
ตอนนี้ยี่สิบสององศานะคะแต่ว่าลมมันเย็นมาก
มึงตลกแล้วพรุ่งนี้เช้าใครจะรับผิดชอบกูวะ
ไม่เป็นไรครับ
นั่งนั่งนั่งเดี๋ยวแป๊บนึงแซนอธิบายก่อนอย่าเพิ่ง
หน้านี่ก็ได้เอ้ยพี่
กูเอาไม่กูลาดเองไม่อย่ายุ่งกู
จ๋าดิ อย่าจ๋าดิ
อย่าอย่า
นะ
โอเค
โอเค โอ้โห
โอ้ยายเก
มา
โอ้ยายเก
เอาเอาไอ้กูไอ้สัตว์กูหนาว
โอ้ยายเกโอ้ยายเก โอ้ย นี่ผิงไฟ ผิงไฟผิงไฟนี่พี่บอยพี่บอยพี่บอยผิงไฟนี่พี่บอย พี่บอยมาผิงไฟนี่แล้ว นี่ผิงไฟนี่อุ่นๆ เรื่องของเรื่อง พวกนางพนันกันว่า ว่าเมื่อกี้พวกจ๋าลงไปตลาดตลาดคนเดินไงแล้วมันพนันกันว่า พวกจ๋าจะเดินเอ้ยจะเดินทางกลับมาที่พักภายในยี่สิบนาทีถ้านานกว่านั้นน่ะ พี่บอยจะยอมเอาน้ำแข็งราดตัว
น้ำแข็งกูหมดละตอนนี้
เก็บเก็บมาล้างพี่เก็บมาล้าง
ไม่ได้เมาไม่ได้เมาค่ะอันนี้สิบแปดองศาไม่ใช่ยี่สิบสองโอ้ยายเคสิบแปดองศาแล้วสาดน้ำแข็งไปเมื่อกี้โอ้โห
นี่นี่พี่บอยสาดปุ๊บเจอแม่คันนิ้งเลย
เจอแม่คันนิ้งนะแม่คันนิ้ง แม่
แม่คันนิ้งลง
แล้วมีการบอกว่า พวกมึงไม่ต้องกูสาดของกูเอง
มึงว่ามันจะโกรธปะวะ
ไม่โกรธหรอก แต่มันบอกว่ากูลาด
งแงนะ
น่าจะป่วย
มันบอกว่ากูลาดของกูเองได้
พี่โทษที่พี่
หนูบอกแล้วไว้ใจผิดคน
มันบอกกูลาดของกูเองได้ แต่ต่อจากนี้
กูจะไม่เชื่อใจคุณ
แต่ต่อจากนี้กูจะได้รู้ไว้ว่ากูเชื่อใจผิดคน
เตี้ย
โคตรตลกอะตลกใช่ไหม
มาช้า
โอ้ดูดิโคตรเร็วเลยอะไอเบียร์ชิ่งแล้วอะโอ้วิ่งไปนู่นแล้วอะ
มาอีกนะ
ดูดิ
เฮียก็คิดไม่ดีเหมือนกัน
ไปดูพี่บอยก่อน
มานะมึง
แล้วมีการพูดอะไรหรือปะพรุ่งนี้กูป่วยใครจะรับผิดชอบกู
ไม่บอกมึงป่วยนานแล้ว
ป่วยมานานแล้วป่วยมาตั้งนานแล้ว
อีเบียร์ก็กลัว แล้วไม่ไม่แกล้งอีเบียร์
นอนแล้วนะพี่
เออ
อ้าว
เอา
แล้วแล้วเหรอ
เอาแล้วอยู่วิ่งไป เอา
กลัวผีกลัว
เอ้าอีมิวมาปานอผีฆ่าแล้ว
เชียงรายสิบเจ็ด
เดินมาข้างล่าง
เออหนาวอ่ะเย็นเย็นๆหนาวสิบแปดองศา
ไม่ไม่คนละคนละทางกัน
โอ้ยแต่อากาศโคตรเย็นเลย
ทางตรงนู้นอีกที่หนึ่ง
พี่บอยมันบอกกูกูกูเข้าห้องกูไล่สัตว์
โอ้โหมันน่าไปดุเลยพี่
Happy birthday วันวันเกิดเบียร์เมื่อสองวันที่แล้ว วันนี้เรามาเซอร์ไพรส์
เมียมันนี่ดูแลมันตลอดเลยนะ
โอ้ดูวิวดีมากเลยอะดูดิ เห็นไหมอยากให้ทุกคนเห็นจังวิวดีมากนะวิวดีมาก
ทำไมรักมันขนาดนี้วะ มีอะไรวะ
แต่ผมนั่งสัมภาษณ์แล้ว
เออเบียร์แรงหนักมากเมื่อกี้เจอจ๋าด้วยเหรอ ได้ทักไหม มาถึงเชียงใหม่กี่โมงพรุ่งนี้ประมาณเย็นๆค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ปายอากาศเย็นมาก เขาบอกพรุ่งนี้ตรงนี้ก็มีนี่ใช่ป่ะทะเลหมอกใช่ไหม
อันนี้มันบนสุดของไปยังวะ
แคทไปไหน พี่แคทไปไหน
นี่ครับอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับแคทอยู่นี่ครับ
ทำไมพี่แคทหน้าแก่ขึ้นนะคะ
สวัสดีครับอ๋อพอดีพี่แคทไปสแควตมาครับ
ดูดิทำไมพี่แคทหน้าแก่ขึ้นนะคะ
ชาเขียวมา
พี่แคทไปไปอยู่บนดอยมาฮะ
พี่แคทหน้าเหมือนโก่งเลยอะ
ไม่เป็นไร เอ้ยเฮียลืม พี่แคทอยู่นี่ครับ
นี่พี่แคทค่ะ
นี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ได้
ใครทักมา โอ้โห
เอาวันนี้ค่ะพี่เราพัก เอาวันนี้
หนาวไหมคะ
หนาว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 นะหนาว
ให้นั่งเล่นแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวปิดละ หูสายแกล้งบอกอีเบียว่า
นี่จัดแบบชิลนะ จัดแบบจับมองไปเงี้ย
เหลือเค้กแป๊บเหลือเค้ก
มันกลัวมัน
ชิลๆเลยอ่ะ
นิดนึง
มันกลัวเราแกล้งไว้พี่
นี่มันบ้านเลยเรา
เออเมื่อกี้ดัง
เกรงใจใครแล้วจะไปไหน
เฮ้ย
เดี๋ยวเฮียบอยออกมามันก็โทษอีกละ
อืม
<laughs> มันเสียงดังนะ
แต่ถ้าไม่แซวเขาก็ไม่เอาอะไรถ้าแซวเขาเนี่ยเอาละ
มันเสียงดัง
ขอเฟซพี่แคทอีกทีค่ะ โรเบิร์ตจัง
โรเบิร์ตโรเบิร์ตจัง
R O B E R T J U N G
ให้ดูดาวดิ โคตรเยอะ
ตอนไปอยู่ลำปางทำไมไม่เห็นเจอหนุ่มหล่อๆแบบนี้บ้างเลย
เกาไม่ได้อยู่ลำปางอยู่กรุงเทพอ่ะ
เออโอ้ยโอ้ยเกาเกาอ่ะ
เกาเกาเกา
โอ้ยโอ้ยเจดูดิมันเรียกตัวเองเกา
เกาอ่ะ
อย่าเพิ่งนะมึงไปมึงไปหาหมอกันดีกว่า
<laughs>
เกา
เกา
มึงเป็นโรคไอ้เหี้ย
มึงป่วยเหรอเกา พี่แคทรับแอคด้วยอยากเห็นหน้าบ่อย
ครับเดี๋ยวไปรับเลยครับรอแป๊บนึงนะ
ให้บอยหมุนรถไฟให้
ๆโรเบิร์ตจัง R O B E R T เว้นวรรคแล้วก็ J U N G นะ คะ
J N J อีนะฮักขนาด ฮักนี่พิมพ์ไงฮักอีกอะ
น่าฮักงาฮักกะ
ฮักอืม กี่องศาพี่สิบแปดสิบแปดสิบเก้าเนอะ ดังแล้วพี่คันเอ้ยน้องเอ๋น้องเอ๋ น้องจ้าเอ๋
ใครคือจ่าเอวะ
น้องเอ๋น้องที่มหาลัยพี่
อืม
ไม่ดังไม่ดังไม่ดัง
โรเบิร์ตจังขอบคุณค่ะ
หล่อไปล้ำบันเหลือ
หลบไปล้ำไปเหลืออ่ะใครอยาก add เฟซแคทไป add ไปเลยนะคะโรเบิร์ตจัง R O B E R T เว้นวรรคแล้วก็ J U โอ้ยเหี้ย
โคตรน่ากลัว
เฮ้ยเออที่รักมาเล่นอันนี้กันหนูก็มีหนูมีของเล่นใหม่
อ่ะเริ่มละ
ลองที่เราที่เราถาม <laughs> ที่เราถามว่าถ้าเกิดใส่อย่างเงี้ยไปจีบคนอย่างเงี้ยใครจะ
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำให้ดู
ที่น้ำค้างแรงมาก น้ำค้างแรงมาก
นี่ไงกูซื้อหมวกมานี่ไง
ไปแล้วนะพี่จ๋า
ฮะ
เจ๊นอนเหรอ
ไปไหนเปี้ยไปแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยใครมาใครมาดูดิหันข้างหลังรับรองฮารับรองฮาแน่
อ่ะฟ้าพี่เป็นไรอ่ะ
ซูชิ
ฟ้าพี่เป็นไร เดี๋ยว ฟ้าพี่เป็นไร
อืมกินเหล้าเยอะ
เอากินโอ้โหตาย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 
เออโอ้ ยสูบบุหรี่เยอะสูบบุหรี่เยอะ
อันนี้ผีปอบใช่ไหม <laughs> เดี๋ยว
มามาแล้ววิศวัต
แล้วพี่บอยเหรอ่ะ สวัสดีมาแล้ว
เดี๋ยว
เออโอ้สั่นสั่นสั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนึง ตัวชอจะมาเดะเตี้ยวแน่นอน
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
โอ้โหไส้ไม่เหลือเลยอ่ะบอกเลย
มามาอยู่ข้างๆมาอยู่ข้างๆ
อ๋อเหี้ย นรกแดก นรกแดกเลย
อะไรอ่ะ
ไปเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มา
ไปแล้วไปแล้ว
ประสาทนรกแดก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะคะ
ไปแล้วบ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบายครับ
เอาไว้เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะคะ Happy birthday เบียร์แล้วก็ยินดีกับพี่บอยด้วยนะคะ
ไอ้บัตเก็ต
ที่เป็นผู้เพย์
ไอ้บัตเก็ต
และที่พวกเราก็จะมีการเล่นเกมตลอดใครแพ้ก็จะโดนกลั่นแกล้งอะไรแบบนี้
เอามีเหรอ
ถูก
อ่ะ
พรุ่งนี้นะ
อ่ะ
เดี๋ยวอยู่ต่อ
พรุ่งนี้จะมีเกมหนึ่งเกม คือวิ่งขึ้นเขาปุ๊บตายตอนขากลับ
ให้คัดใส่ฟันบ้าง
อะแคสใครต่อ
ลูกสับว่าอะไรอ่ะพี่จ๋า
มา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 
ไอ้เหี้ยน้ำลาย
ไม่เป็นไรหรอกพี่มาไม่
พี่แจ๊
ไม่เป็นไรพี่สาว
มึงลองดิมึงลองดิ
ไปล้างด้วย
อ๋อ
เออ
ล้างก่อน
โอ้ล้างดูพี่จ๋า
ใส่ไปตรงกลางเออแล้วปิดเหงือก
ล้างก่อนน้ำลายกูทั้งนั้น
ไม่ต้องยิ้มไม่ต้องอะไรปล่อยเลยเอออย่างนั้นนะ
ได้
ไอ้เหี้ยมึงหมดหล่อเลยจริงๆแค่
เดี๋ยวขอเช็คก่อนเช็คกับเสื้อพี่จ๋าแม่โอเคโอเคดี
อุ้ยเสื้อกู
เฮียเขาบอกว่าเฮียต้องโดนบ้าง
เออ
มันสักวันต้องมีสักวัน
เออเฮียต้องโดนมั่งสักวันจริง
สักวันเฮียต้องโดน
เนี่ยยาขนมันเสียไอ้เหี้ยมันแพง
โดนอะไรวะ
มึงไหวปะเนี่ย
รู้แล้ว
พี่คะเดี๋ยวพี่โอ้
เอา
เดี๋ยววิ่งในใจเดี๋ยววิ่งในใจ
ไอ้เหี้ยเตี้ยขี้เหร่ ไปละไปแล้วนะคะบ๊ายบายฝันนี้นะคะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย